ไปสอบวัดระดับภาษาญี่ปุ่น ตั้งใจสอบนะลูก
ครับผม
เออ นั่นแหละ ไปบ้านเพื่อนก่อน ไปนอนโรงแรม ไปนอนโรงแรมหนึ่งคืน เอาตังค์ เออใส่นั่นก่อน
มันต้องสะพายอ่ะ มันต้องใส่แล้ว
เนี่ยใส่วางไว้ลูก
ใส่ด้วย
นั่นแหละ
เสียวแบบไปถึงนู่นแล้วแบบเอ้ยเหี้ยลืม
เฮ้ยลืมนุ่ม
เฮ้ยผมต้องถามบ้านเพื่อน
อืม
ผมไม่รู้หลังเป๊ะๆไงรู้แค่ซอยอ่ะ
เหรอ เออน่ะ ตั้งใจนะลูก
ครับผม
มีสมาธิลูก
ครับไปละ
โชคดีนะครับ
ครับ
อย่าลืมส่งรูปมาให้แม่นะ
เจอกันพ่อ
ขึ้นรถก็ส่งให้แม่นะ
ได้ได้